ตุ๊กตาจ้า ตุ๊กตา
นี่ค่ะ ผลไม้มีอยู่บ่
บ่จ้า บ่ได้ขาย
บักตองแลงมีอยู่บ่
บ่จ้า บ่มีจ้า
ตะกบเด้
บ่มีจ้า
บักพริกหวานก็บ่มีติ
บ่ซื้อก็อย่ามากวนตีน
ไปก็ได้
โทรศัพท์มันเป็นหยังเนาะเนี่ย คือหมุนติ้วๆ อยู่นี่ หมดมื้อส่งงานก็บ่ได้ มันเป็นอีหยังเนาะ โอ้ ไอ้ออฟมันมาพอดี ดีอะสิได้ไปถามมันให้มันฮู้ โทรศัพท์มันหมุนติ้วๆ อยู่นี่ มันหมายความว่าจังได มึงเปลี่ยนรหัสไวไฟบ่
เออ เป็นหยัง
มึงก็เฮ็ดจังซี่ ถ้ามึงสิเปลี่ยนรหัสไวไฟ มึงก็บ่ปรึกษา ก็บ่บอกบ่กล่าวกู เห็นบ่มื้อนี้กูส่งงานบ่ได้หมดมื้อเลย
ข้อยว่าแล้ว เป็นหยังนั่นอินเทอร์เน็ตข่อยคือช้าแท้ แท้อันเจ้าลอยใส่นำข่อยตัวนี้
โอ้ สิตำบักหุ่ง ลืมเอาบักหุ่งมา ไอ้ซัก เอาบักหุ่งมานำแหน่เด้อ เอามีดกับถาดมานำ
เออ ครับ ครับ
เป็นหยังสิตำบักหุ่งกินบ่เดี๋ยวนี้
เออ เดี๋ยวลืมเอาวันบักหุ่งมากับถาด เร็วๆ แหน่ไอ้ซัก
ครับ ครับ
เจ้าก็สิมาใส่ เราใส่ได้ใส่เอาแท้ มาใส่เก่งแท้เจ้าก็ได้ อย่าลืมเอาครกกับสากมาเด้อไอ้ซัก เออ จังซั่นนี่แม่เนาะ ใส่ง่ายนี่ผัวเจ้าก็ได้ ปลาแดกนำเด้อ
รุ่นใหม่ล่าสุดว่าซั่น อู้ กูคืออยากได้แท้เนาะ เออ เขาอยากได้ไอโฟน 16 เนี่ย ซื้อให้เขาแหน่ ซื้อให้เขาแหน่ เขาสิเอาไอโฟน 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 เขาสิเอาไอโฟน
เอาไอตีนกูไปสั่งก่อน